ผมเขาการซ่าๆอยู่แล้วครับ
แล้วก็วสันต์เกมเมอร์เพิ่มเติมคือคนเดิม และคิงคือต้องการน้อยผู้กล้าหาญ
คุยไปกับก็ไม้ก็ออกไปกับก็ไม้อีกควาย
ไป แล้วทำไมต้นนี้ไม่เอา
ก็ชอบต้นแดงไป มันก็รู้ละ
ไม่เอาต้นโอ๊กเนี่ยนะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ๊ยแหลก
วิ่ง
แหลกตลอดเลย
ไปลบคลิปออกด้วยครับพี่
ไม่ใช่เป็นเพราะคลิปหรอกเป็นเพราะที่ตัวอัดคลิปเนี่ยแหละ
ทำไม
ไอ้บักบอกไอ้ตัวอัดคลิปนี้มันทำให้แหลก
ไม่แหลกนะแหลกนิดหน่อย ขามันขานิดหน่อย
โอเคคุณจะเปิดเสียงดังไปไหนไม่รู้
มา
เจอต้นใหญ่ด้วย
เฉยๆมา
จะเปิดเสียงดังไปไหน เขาคลิปผมหมดแล้ว
ไปหาสาวโง่เหรอ กี่ไม้ไหมไม่มีหมูไม่มีอาไม่ใช่ ครับครับไปเพื่อน เขาคือครับอะไรนะเพื่อน
ทำอะไรเพื่อน
ครับใช่ไหมเพื่อน
ยังไม่ทำเลยเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวเพื่อน
ผมเจอไม้สีส้มเพื่อนเลย
ถูกเลยเพื่อนผมก็การมาสีส้ม
นี่ไม้ส้มเต็มเลยเพื่อน เพื่อนมาดูไม้ส้มนี่เต็มเลยเพื่อน
ผมก็การมาส้ม ไหนเพื่อน
เป็นต้นเลยเพื่อน
ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อน
นี่ เพื่อนหันหลังกลับมาที่เพื่อน
โอ้ ไหนวะ
ไม้สวยมากเลยเพื่อน
ตรงไหนวะ เออแอปเปิ้ลวะโชคดีว่ะ
เพื่อน
อะไรเพื่อน
เห็นเพื่อนอยู่เนี่ย
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
หันหลังกลับมาจากโต๊ะครับ
อ๋อเห็นแล้วครับเพื่อน ไปแล้วครับเพื่อนผมไปหาเพื่อนแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ไปกักไม้ที่โก้อยู่กับผมหาโอนนับไม่กลัวครับเพื่อน
ผมแหลกนะเพื่อนนะ
แหลกมากเลยเพื่อนผมค่อยๆหายแหลกแล้วหายแหลกเลย
หายเป็นชาติเพื่อน
ก็คัดอยู่ไหนรู้เพื่อน
ทำไมไม่ขุดมาล่ะเพื่อน
ที่เก็บหัวเพื่อน ต้องวิ่งไปเอาเพื่อน อาหารก็เหลือน้อยเพื่อน
ผมยังเหลือ100%เต็ม
ผมเหลือหายไปสี่ เอาแล้วพี่
เพื่อนจะวิ่งเลย
อุ้ยพี่ เอา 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 ไอ้ทำไมมันค้างตรงนี้ไอ้สาวขี้โกงไอ้สาวโง่ไป
มาโดไม้
ไอ้มันจะได้ ไป
ไม่โดน
โว้ย
ไหวโดนแหละจัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอแอปเปิ้ลด้วย
เอาไปเลยกินเลยกินก่อนเลยยังไม่หิว
เอาไหมไม่ มาสักพักนี้ดีกว่า
ผมไม่รู้ทำอะไรอยู่ดิ
ว่า เข้าไปอ่ะ ผมอิซาบ้าเลยครับผม
ไม่ใช่ผลปีศาจ
อิซาบ้าตรงนี้นะครับพี่ครับ
มองขึ้นไปบนเขาจะเห็นตัวอะไรอยู่
ผมเหนื่อยมา
บนเขาอะบนเขาที่เราขึ้นไป
แกเหรอ
ไก่ ไก่บินมาจากไหนไม่รู้
กูเห็นแต่ เหี้ยเหี้ยเหี้ยแล้วอาหารหมดแล้วตามกูเหมือนกันไม่เพื่อน
เนาะ
กูไม่เราตัวกูเหมือนกันไหมเพื่อน
หาแกะไม่เจอ ผมเจอแหล่งน้ำข้างบนขึ้นมาเร็ว
เอาข้าแกะออกผมนี่ เกลือแกะกับเกลือไก่ใครดีกว่ากันเอ่ยยกมือขึ้น
ก็ได้ทำไมแกะลงไปด้านล่างวะ อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วมึง
การ
แกะ
เจอแหล่งน้ำข้างบนอ่ะขึ้นมาดูจ้ะ
ไปครับเพื่อน เดี๋ยวค่อยไปขึ้นเลยครับเพื่อนผมสร้างบ้านอยู่ครับเพื่อน
ดูนี่เจอแหล่งน้ำอยู่ข้างบนด้วย
เฮียกูตายแล้ว
เจอเคลด้วย
กินแอปเปิล5ชีวิต
เจอเคลด้วย น้องแกะน้อยแล้วก็น้องวัวแล้วก็น้องแกะ
น่าสร้างเครื่องปั๊มนะ ใครเกินที่จะเอาหรือว่าเพื่อนสร้างดีเพื่อนนะ
สองตัว
ข้ากูมีหนึ่งตัว เดี๋ยวใช่
แล้วก็เดี๋ยวฆ่าน้องวัวไปด้วย น้
ตักมาสีส้มให้หน่อย
องวัวมีนั้นด้วยมีเขา
น้องตักมาสีส้มหน่อย
วัวน้อยมีเขาด้วย วัวน้อยวัวน้อย
ถ้าแกเยอะๆเลย
วัวไปไหนวัว
คือม้าไม่มีทางมีไป
วัว เดี๋ยววัว วัวจ๋า วัว
เอาข้างในของมึงอ่ะ เดินไปข้างในอ่ะ
จะได้ไม่ต้องยินเสียงมึงไงในคลิป
โอเค เร็ว
โอเคได้แล้ว โอเค
และใช้
ขา ดแกะตัวเดียว ไม้ส้มเพื่อนตัดเองนะเพื่อน
กูมีสอง
ข้างบนนี่ไม้ส้มเต็มเลยเพื่อน
วะ กูมีสองมึงแบบไหน
เพื่อน
ที่เด็กเข้าไปเพื่อน
เพื่อน
ครับนั่นแหละ
ข้างบนมีดอกป๊อปปี้ด้วยเพื่อนเพื่อนเราอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย โอ้โหทำไมของมึงเป็นแบบนั้นอ่ะมึงเสือ มันอาหารกูกาแล้วช่วยกูด้วยตายเอ๋ยมีอาหารให้กูไหม
เพื่อน เพื่อนผมอยู่ไหนไม่รู้เพื่อนนะ
ลงมาข้างล่าง กูลงมาเลยเพื่อนกูเห็นชื่อมึงแล้วเพื่อน
โดดลงไปผมก็ตายเลยเพื่อน
ไม่กล้าเพื่อน
ผมเจอน้องหมูน้อยด้วยเพื่อน
มึงข้ามเลยอย่าบังมันเป็นคนดีอย่าไปยุ่งกับมันเลยไม่เพื่อนกูก็คุณ ส่งกูฆ่ากูตายไปแล้ว5 วิแล้วครับ
เอ้เพื่อนผมเจอแกะอีกตัวนึงนะเพื่อนครบแล้ว
เฮ้ยเอาแกะ ฆ่าคือไก่คนฆ่ากูอ่ะ กูก็เลย
เพื่อนอย่าใช้คำหยาบเลยเพื่อน
ครับ ผมก็ขอไปทำสิ่งของที่นะครับ คลิปนี้จะมีคำหยาบมากมายมหาศาล
ไก่น้อยมานี่ไก่ ไก่ไปทำอะไรตรงนั้นนะไก่ โอ้เพื่อนผมมาแล้วเพื่อน
เจอยังเพื่อน
ผมมาแบบวิ่งไม่ได้นะเพื่อนนะ
ผมก็บอกอยู่ไม่ได้ครับเพื่อน
อ้อเพื่อนเจ็บ
เก็บไปเพื่อน สบายมากไปเพื่อน
นี่เพื่อน
มีของแกะหนึ่งอันไหมเพื่อน
เพื่อนทำอะไรเพื่อนเนี่ยมันติดกำแพงหินเลยเนี่ย
ตามบ้านครับเพื่อน ว่าเพื่อน ให้มาหาเพื่อน ไม่ชอบว่างตรงนี้หรอเพื่อน
ไม่เพื่อนเดี๋ยวผมจัดการของก่อนเพื่อน
ครับ เรามีไฟมีของทรายไหมครับเพื่อนเดี๋ยวไปคุยให้ผมหน่อย
เกย์เหรอเพื่อน
ใช่พี่
อีเจ
โอ้ ผมง่วงนอนแล้วเพื่อนมืดก็มืดครับเพื่อน
มืดตรงไหนเพื่อน
ขออภัยครับผู้ชมนะครับถ้าจอผมมืดนะครับ
เขาไม่มีไฟ
ผมบอกเลยครับ เออ นี่ขอไปก่อนนะโอเคนะ เอา
ทำไมดูแบบนี้ ทำไมเสียงมันเบาเบาเบา
เฮ้ยมันจะหายมันจะบั๊ก
มันแกะอยู่ที่ผมเนี่ย
เอามาอันนึงสิ สร้างกันนอนก่อน
มีอยู่3 อัน
เอามาอันนึง มองไม่เห็นนะ ปั๊มก่อน
ทางเข้าบ้านอยู่ไหนทำไมคุณทางเข้าไว้สองทางอะเนี่ย
ครับผมเผื่อ ซอมบี้มาฮานุผมได้หนีทางนี้นะครับ
คุณต้องน้อยโตคุณ
เอ้ยมองไม่เห็นเพื่อนโอ้ขออภัยท่านผู้ชมนะครับตรงนี้เพื่อนแล้วก็ผมมืด
ทำไมคุณไม่ปรับเสียงเกมเป็นไฮล่ะคุณ
และอันไหนครับผมปรับไม่เป็นครับอันไหนครับ
เปล่า โคตรแตกคาเลย
ไหน
แป๊บเดียว ปรับให้แป๊บ
กลุ่มอยู่
ขอแป๊บหนึ่ง
โอ้ให้ผมนะผม
ปรับผมอะไรวะ
ปรับแสงให้แสงเกมให้ผมนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ผมนี่ดินมีอยู่ชุดกับอีก4 ก้อนแล้วนี่ในตัว ได้แล้วเตียงนอน
นอนสิครับ
เซฟเรียบร้อย
โอ้ผมให้ผม save บ้างครับ
โอ้เจ็บ
โคตรดีครับ อาหารคุณลงเยอะนะครับ
เหลือ2 หลอดอ่ะ
อ๋อครับคุณเลยสองหอกเหมือนกันครับเราเป็นเพื่อนกันนะครับเนี่ยเหลือสองลูกเหมือนกันเลยครับ
ผมต้องการ pickaxe โอเคได้แล้ว
พี่แอ๊กได้ยังครับ
โอเคหินตรงนี้จะหาไง
เมื่อไหร่จะมีหินครับ
นี่แหละมีแล้วครับตอนนี้
เมื่อไหร่มีเกาโอบครับผมพูดผิดครับเมื่อกี้
รอแป๊บนึงกำลังขุดหินอยู่
เฮ้ยทำไมหน้ากอผมสว่างอย่างนี้เฮ้ยเกิดสเกลกันครับพี่น้องครับสาวไทยมาหาผม
53ไข่
<laughs> ฟังเรื่องของมึงวะ นี่ขอโทษนะครับที่ผมพูดขยับไปเมื่อ5 นาทีที่แล้ว
ไม่ถึง5 นาที
มาคราวนี้ครับคุณสไปเกอร์เอ้ยไม่ใช่คุณสกิลกันโอ โปเกตนะครับผม มึงตาย ตายไอ้ห่าเอ้ยซอมบี้มา
คำหยาบอีกแล้วนะเพื่อนอ้าวซอมบี้นก
เพื่อน เพื่อนของเพื่อนปิดเพื่อนกับเพื่อนโอ้ยเพื่อนเร็ว
ปิดทำไมล่ะเพื่อนผมเปิดระดับ hard เลยนะ
หาคอเลยเหรอไอ้ห่า
ไม่
แล้วก็เพื่อน
ตาม ระดับ normal เอง
แล้วก็คอแล้วก็ creeper เพื่อน creeper ครับเพื่อน creeper ครับเพื่อนผมไม่หนีก่อนครับเพื่อน creeper มา
ผมโดนผมก็โดนผมก็โดนพี่
มา creeper มา
อย่าให้มันเข้าบ้านอ้า
เวอร์นะครับ เวอร์
What is that บ้านอ้ว
เอามา
หายไปครึ่งนึง
เนี่ยผมกดในเมืองก็เพื่อน
เพื่อนลงมาทำไมเพื่อน
มันมีอะไรติดกลุ่มผมทำใจไม่ได้ไงผมก็วิ่งอย่างเดียว
ผมก็โดนจิกตายเลยเพื่อน
ซอมบี้เอือ ไอแอร์ซิกเกอร์
ซิกเตอร์ซิกเตอร์มันซิกเตอร์ไม่ใช่
ไอแอมคิง เพื่อนกับเพื่อน
โอ้ย creeper
ไปแล้วไม่ไหวแล้วมึงก็ไปบอกไซตามะนี่คือไซตามะสามักออก
ผมเห็นลายหมัดอยู่นะจอ
ไซตามะบักกาก บักของวัตถุสิบวะเขายิงผมครับ เขายิงผมครับพี่กี้คุณสาวยิงผมใช่ไหมครับ คุณสั่งเร็วครับ
อะไรอะซ่อมขุดหินเสร็จ โชคดีโต๊ะค้าไม่บัง
ช่วยเพื่อนครับผมตอนนี้ผมไม่มีเงินที่อะไรไปซื้อของนะครับ โอ้จังอันยองวะเอาก็เอากบผมมันเยอะขนาดนี้พี่น้องเราใช่ เอาขุดไปว่าเพื่อน มีซอมบี้หน่อยก็ไหมเพื่อนไม่ได้
ปิดทำไมล่ะ
นั่นกูว่า
ปิดมันก็ไม่หนุกเลยเพื่อน
เกี่ยวเพื่อน
ตรงนี้เตียงอีกอันหนึ่ง
อะไรมีเกียร์เหรอ
ไม่จะตั้งกะเอาไว้ว่าตรงนั้นที่เตียงอีกอันหนึ่ง
มีของเก่งอีกหนึ่งอันไหม
ไม่มีอ่ะ
ไอ้เครื่องเลย
เดี๋ยวขอคราฟดาบก่อน
เข้าใจกูป่ะ ขอไฟที่ผมพูดคำหยาบอย่างเยอะแยะมากมาย
อ่ะอยู่ในกล่อง
แท็กซี่เขาเถอะ มึงกูฮังเกอร์ไหมกองกูนะกูคือกบอะ ฮังเกอร์เอ็กเอ็กฮังเกอร์อุ้ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ยที่ผมพูดอยู่
ใช้ชาโคอย่างสิ้นเปลืองมากตอนนี้
ของนี้ผมอีก อย่าเอาของในที่ผมเผานะ อย่าเอาของที่ผมเผานะอย่าเอาของที่ผมเผานะ
ผมเอาไปคราฟทอส
อย่าเอาที่ผมเผานะอย่าเอาของที่ผมเผานะ
เอาไปคราฟทอส
ผมเอาไปครับหัวมึง
คำหยาบอีกแก เต็มคลิปเลยคำหยาบ
ขออภัยที่ผมพูดคำหยาบ
คุณเอาดินที่ชุดกว่าๆเอาไปอุดเลย
อย่างมากมาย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  วันนี้ผมก็พูดคำหยาบซะ มาเต็มที่เลย อ่ะโทษทีครับเพื่อน
โอ้เจ็บ
มึงว่าไหมนักแค่เกมนี้ส่วนใหญ่ก็เล่นกับเพื่อนเล่นก็พูดคำหยาบ
การ
ครับผม
ไปซ่อมบ้านไหม
ตอนนี้ผมกำลังสร้างบ้านครับ มีผมหมดแล้วครับ
ดินผมเต็มเลย ตั้งครึ่งชุดเลย
เอาละครับ แล้วผมไม่มีไม้สีส้มหรือครับผม
เอาไปเพื่อน
มาครับ เลยครับผม โอ้เต็มเลยครับผม หมด
หมดเกลี้ยงตัวเลย
ออกสิครับเพื่อน คุณอยากมีมหาแบบผมใช่ไหมเพื่อน สร้างห้องสองห้องเหรอตรงนี้
ผมไม่มีฟรีแบบเพื่อน
ทำไมอยู่เพื่อน
ตรงนี้ไว้ทำอะไรดีไว้ทำที่เก็บของ
ไว้ทำอะไรขึ้น ว่าไอ้ไม้มันไม้อะไรเพื่อน
ไม้ไหน
ไม้โอ๊ก
ไหน
ผมทำลายไปแล้วครับเพื่อน
เนี่ย เนี่ย
ผมก็การที่เหลือทำลายอยู่
ไม้โอ๊กผมเอา
เอา
เดี๋ยวผมขอลงไว้ใต้ดิน
ตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนชื่อคลิปว่า Minecraft ของเครื่องรัก
มาดูมาครับ
เครื่องกาย
มาครับ PE 2มาครับพิเศษ
เท่าไหร่เพื่อน เท่าไหร่เพื่อน
เก็บดินนะ
เก็บไว้ทำไมเพื่อนออกเพื่อน
โอเคเรียบร้อยเก็บดินมา
นู้มีเตียงนะเพื่อน
มีเตียงอันเดียวอ่ะเพื่อนไม่เห็น
มีของเก๋อันนึงไหมเพื่อน
ไม่บอกเลยนะ
อ๋อเพื่อน อย่าคุณผู้ชมครับไอ้เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับอย่าไปโทษภาษานะครับ
จะเอาเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย ประตูไม้สวยๆ
อยากคือไอ้นะ
ดูประตูผม
ครับผม
ดูประตูผมนะ ดูประตูของผม
อ่ะ
เอา creeper ระเบิดบ้านเละเลย
Creeper ไอ้ creeper เละมันอยู่ไหน
โชคดีไม่โดนบ้านแค่โดนดินนิดหน่อย เดี๋ยวขออุดดินหน่อย
อาหารของผม ของการ creeper ที่เป็นพระเจ้าตกผมนะครับโอ้คุณไหนวะบ้าอีกครั้ง บ้าอีกครั้งเพราะไอ้
โอ้ Enderman
creeper เป็นบ้าเนี่ยอย่าไปต้องการมัน
Enderman ผมจ้องตาไปตั้งแต่ part 1ของ
ชิบหาย
part 2ของเอา
ชิบเก้าเก้าห้าตัว ผมพูดเอง
ตัวเดียวเอง
ผมพูดเอง
น้องเกลยิงผมทำไมน้องเกล เกลตี้
เฮ้ยอยากกูหายว่ะว่าสั่ง
เกลตี้ไอ้เกลอัก
เอื้อสาวเป็นอะไรบ้าง ไม่อยากไปเอาของมึงว่ะ ของมึงมีกับของเท่ๆครับปี
เจ๊
เฮ้ย นั่นไปยืนคนละก็ตาย
เกลตี้หวัดดีด้านหลังแก
มึงก็ตาย
อือ อือ
มึงก็ตายมึงก็ตาย
อือ อือ ได้ไม้ด้วย
บอกอามันพูด มาสร้างกับพิกาสุโล
เอ้ยของผม
อามาสร้างกับพิกาสุโลเฮ้ย
มีอีกไหม
วิ่งเหรอเอาไป เดี๋ยวผมทำบ้านยิงก่อน มันเป็นสิ่งที่เดี๋ยววันนี้เราจะไปสร้างบ้านรับคุณนะครับพี่น้องชาวไทย
โอ้โหธนูปักจนตุ่น
พี่น้องครับผมยิงผมหมดแล้วครับจะทำยังไงดีครับ
ตรงนี้เอาไว้ทำของ
จะทำยังไงดีครับ บอกแค่อะไรอ่ะ
เอาไว้ทำของ อ้าว แล้วไม้ผม
ไอ้รูนี่มันคำว่าที่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรู้เองนะ เอาไม้โอ๊กวางไปก่อน ไม้ส้มหมดใช้ไม้โอ๊กวาง
ไม่เอาสมัย มาพูดกันหน่อยสร้างบ้านหน่อยก็แกะแล้วครับพี่น้องพี่ชมครับตอนนี้ผมก็มีเกียร์เป็นของตัวเองแล้วครับ
โอ้มีเหมืองตรงนี้ด้วย
ก็บอกแล้ว
ก็โดน creeper ระเบิดตาย
มันใครทำกูบอกเถอะ
สุดยอด creeper
คิดมาแล้วเยอะกู
มันเร็วสุดยอดค่อยไปฆ่ามันตอน
เกียร์เลย ของกูกูของกูของกู
ค่อยล้างแค้น ขนแกะจะเหลืออีกไหมวะเนี่ย
ของกูกูแกะ
ขนแกะไม่เกียน
สามสอง หาไปแล้วกัน
โดน creeper ระเบิดของหายเลย แล้วทำไมคุณ warp ได้
ภาวะ เออรู้สึกว่าวันนี้มันจะเกิดอะไรบ้างคือที่เปิดเป็นระเบิดใส่กู500 รอบแล้วเนี่ย
วันนี้ creeper อย่างเดียวทั้งคลิป
วันนี้มันเป็นวันที่คิดมันเป็นการพวกกูล้างของพังหมด
ถ้าล้างได้ก็ล้าง โอ้ creeper ไหน
โอ้แบบผมเหลือ86แล้วครับพี่จอมชาวไทย
แบตคุณเหลือ86ผมเหลือ48
โอ้โหก็แกะสองกัวครับผมฆ่าไปให้หมดกันนะครับพี่น้องชาวไทย
ผมแหลกผมเจอทรายแล้ว
โอ้เกินแล้วครับ
ผมกำลังวิ่งไปขุดมันอยู่
ไปขุดมาให้เยอะๆนะครับเอาสัก16 14บล็อกนะครับ
ผมคงขุดจนกว่า pickaxe ผมจะพังนะ
พี่แอ๊กเหรอครับคุณก็ขุดกับไอ้ที่ขุดดินไม่ใช่เหรอครับ
pickaxe ขุดทรายนี่แหละครับ
อ๋อครับ คุณจะขุดทรายใช่ไหมครับโอเคครับผมไปก่อนนะครับ ผมก็ไปขุดไม้บล็อกครับ ไป
อ๋อผมแหลก
ผมไปเก็บเห็ดตรงนู้นครับ ถ้าคุณเป็นว่าคุณช่วยหน้าไปหาผมหน่อย คุณวันแรกคุณบอกว่าคุณเจอแหล่งน้ำใช่ไหมครับ อยู่ข้างไหนครับ
อยู่แหล่งน้ำอยู่ข้างบนภูเขาอะ
ครับครับ แม่ก็ไม่น่าจะไม่เป็นแล้ววะ
ลง texture
ไม่ลงที่ไหนน่าจะลง ถ้าเกิดอะไรขึ้น
เอาเก็บ
และไอ้สา
ทำไม
มึงแน่ออกทำไม
ยังอยู่นิ่งอะไรอยู่นี่ โอ้โหเกี่ยวกับดินหาย
โอ้ออกมาแล้วครับไม่รู้มันเกิดที่อะไรขึ้นบ้างครับเมื่อกี้ ผมก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชม รับชม เฮ้ยผมลงทางครับไม่รู้มันกลับมาทางไหนนะครับเนี่ย
แล้วคุณอยู่ไหนล่ะเนี่ย
คือผมเจอม้าสองตัวครับไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับ
ม้ามีชื่อด้วย
ครับ
ม้าชื่อบ
ผมวิ่งไม่ได้ครับตอนนี้ครับผมก็กินรถซอมบี้ อย่าเอาครับผมครับ
มันกินมาทันที
ตอนนี้ครับผมก็หามี วัวอย่างเดียวนะครับเพื่อรักษานะ
ติดไปเถอะครับ
ไอหิวครับ ผมก็แกะอีกตัวด้วยครับตรงนี้ครับผมมีแกะ500ตัวครับตรงนี้
ติดไป ไม่ถึง ผมได้ทรายมาชุดกว่าๆแล้ว
ผมก็ไปหาแหล่งน้ำนะครับ เพื่อต้องการระบุบ้างครับ แล้วมันเกี่ยวกันทำไมวะเนี่ยบาปนะครับ โอ้ไม้ครับไม้ครับไม้ เตียงรอก่อนเตียงรอก่อน
เร็วโมนเร็วมาเร็ว
มา
ว้ายน้ำแตก
ให้มา ให้มาเลย ไอ้สาวรักเลยก็ได้สาว
มาเร็วมนเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอจบคลิปก่อน ขอจบคลิปไว้เพียง